และถามบอกว่าทำไมทักษิณวันนี้ไปกินอะไรมาทำไมถึงไล่ฟ้องคนนู้นคนนี้ มึงก็ต้องไปดูค่ะว่าพวกมึงทำอะไรกันไว้ มึงนั่งอยู่บ้านเฉยๆนะคะไม่มีใครว่าอะไร แต่มาทำแบบนี้ฉันถามว่าใครจะไปยอมมึง นี่คือนี่คืออะไรที่ฉันบอกว่าจำเอาไว้เลยนะคะ นะจะพูดอย่างนี้ ที่เห็นเนี่ยนะคะเป็นน้ำจิ้ม ตัวตึงๆอีกหลายๆคนนะคะที่ฉันบอกว่าเขาไม่เอาไว้ นะคะ เขาเอาหมายศาลไปค้นบ้าน ต้องได้คือพูดง่ายๆว่า มันให้สัมภาษณ์อย่างนี้ ตกใจ ทำไมจะมาไม่บอกไม่มีการแจ้งเลยอยู่ดีๆก็มาตำรวจมาเยอะแยะมาค้น เอาถ้าเขาไปบอกมึงมึงก็ทำลายหลักฐานหมดสิอีควาย <laughs> ประสาทแดง <laughs> เขาจะค้นบ้านมึงเพื่อหาหลักฐานนะเขาจะไปบอกมึงเลยบอกว่านี่เดี๋ยวฉันจะไปค้นบ้านเธอนะมึงก็ทำลายหลักฐานหมดสิ เพราะฉะนั้นเขาก็ทำอย่างนี้ทั้งนั้นแหละค่ะไม่ใช่เฉพาะกับมึง คือพูดเหมือนกับตัวเองถูกกลั่นแกล้งในขณะเดียวกันต้องไปดูค่ะคือทุกอย่างมันต้องมีเหตุพอมีเหตุแล้วก็เลยมีผลนะคะคือเรื่องนี้ตำรวจไซเบอร์นำหมายศาลไปค้นบ้านนักข่าว ซึ่งมันเป็นสื่อออนไลน์ดิฉันดูประจำแหละอันเนี้ยนะยังยังสงสัยอยู่เลยว่าทำไมคนพวกนี้มันออกมาพูดนู่นนี่นั่นนะทำลายความ อะไรต่ออะไรได้เยอะแยะมากมายนะคะเขาก็มีหมายศาลไปหมายความว่าไงรู้ไหมไม่ได้ไปเอง ตำรวจเนี่ยจะไปค้นบ้านชาวบ้านธรรมดาอยู่ดีๆนึกอยากค้นไม่ได้นะคะจะต้องมีหมายศาลทำไมศาลถึงออกหมายเขาก็จะต้องรวบรวมหลักฐานอะไรต่างๆเพื่อให้ศาลดูว่า ไอ้ที่เขาจะไปค้นเนี่ยนะมันสมควรไปค้น นู่นนี่นั่นศาลเห็นว่า นะคะมีหลักฐานมีอะไรก็ออกหมายให้ ก็แค่นั้นแหละใครใครจะไปแกล้งมึง แล้วถามจริงๆนะคะเขาจะต้องงอมืองอเท้านั่งพับเพียบกราบ ไม่ให้มึงไปด่าเขาเหรอคะ <laughs> ประสาทแดก นะคะ คนนี้ก็คือนางสาวใยยิกา นะคะ ก็จะเป็นคนที่เป็นพิธีกรคอยออกมาพูดนั่นแหละค่ะซึ่งเขาก็บอกว่ามันมีสคริปต์มาให้อะไรมาให้ก็ไม่มีไม่มีสติปัญญาหรือไม่ได้แหกตาดูเหรอคะว่าสคริปต์เนี่ยมันพูดแล้วมึงจะมีความผิดอ่ะถ้าจะเอาแต่เงินจริงๆแล้วก็คือพวกนี้นะคะมันเป็นพวกเดียวกันคิดเหมือนกัน นะคะคืออันเนี้ยก็คือเป็นการนำเข้า นะคะนำเข้า ข้อมูลที่เป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งประชาชนทั่วไปจะได้เข้าถึงข้อมูล แล้วก็ยังมีการไปตัดต่อตัดเติมแต่งดัดแปลงด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์หรือวิธีการอื่นใดโดยที่จะทำให้ผู้อื่นนั้นเสียชื่อเสียง ดูถูกถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชังหรือได้รับความอับอาย หรือนะคะซึ่งถ้าเป็นการกระทำความผิดจริงก็จะเชิญมาเพื่อแจ้งข้อกล่าวหาต่อไปแล้วล่าสุดในเห็นมา ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่า ถูกกันไว้เป็นพยาน ทีนี้มีบางคนถามดิฉันบอกว่าเอาเห็นอีปองตองแปดนะมันไปเสลออะไรอยู่ที่นั่นก็มันพวกเดียวกัน ไปดูช่องมันดิคะช่องแนวเน่าของมันน่ะ วันวันหนึ่งไม่ต้องทำอะไรหรอกคือมึงตั้งสำนักข่าวมาทำไมวะกูไม่เห็นมีข่าวอย่างอื่นเลยนอกจากที่มึงจะด่ารัฐบาลด่านายกด่าทักษิณ นะคะก็ไม่เคยมีอะไรเลย
The dangerous groups
เพราะนั้นดิฉันบอกว่า
groups that we're dealing with now.
การที่ออกมาปกป้องกันอย่างนี้นะคะตาลีตาเหลือกออกมาเนี่ยนะคะเพื่อดิฉันเชื่อเลยค่ะว่ามันจะปลุกกระแสตรงนี้ขึ้นมา แต่ว่าประชาชนทั่วไปเขาไปเดือดร้อนอะไรกับมึง ประชาชนไม่ได้เดือดร้อนอะไรกับมึงค่ะมึงจะโดนหรือไม่โดนอะไรประชาชนเขาไม่เกี่ยวค่ะ ไอ้ที่จะเดือดร้อนก็คือพรรคพวกเดียวกับกันกับมึงซึ่งวันนี้เหลืออยู่เท่าไหร่ คนรุ่นใหม่ๆเขาไม่เอาเรื่องแบบนี้แล้วก็ถือว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องทุเรศ นะการแบบ ใส่ร้ายป้ายสีกันอย่างเงี้ยนะคะเด็กสมัยเนี้ยเขาไม่เอาแล้วค่ะเขาถือว่ามันเป็นเฟกแล้วพวกมึงเนี่ยโคตร fake fake ใน fake คือพวกมึง นะคะ จริงๆเรื่องนี้เนี่ยนะมันก็เป็นจากการร้องเรียนของคุณแยมถาปณีเอียดศรีชัยที่ไปถูกเพจสื่อใช้ข้อความบิดเบือนนี่จริงๆแล้วคือตอนแรกเขาเป็นไอ้นี่กันนะคะ <laughs> นะ เขาก็รวบรวมหลักฐานนะคะก่อนหน้านี้ส่วน ท่านนายกทักษิณก็มอบอำนาจให้ทนายก็คือคุณวินยัตชาติมนตรีไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน ซึ่งอันนี้ก็คือข้อหาหมิ่นประมาทแล้วก็ผิดพรบคอมแค่นี้ ก็ไปสู้กันถ้าไม่ผิดนะคะไม่ผิดไม่ต้องคิดมาก นะคะไม่ผิดไม่ต้องคิดมากไม่ต้องไม่ต้องไปอะไรไม่มีใครทำอะไรมึงได้ค่ะถ้ามึงไม่ผิดแต่ถ้าเผื่อว่ามึงผิดล่ะคะ ถ้ามึงผิดมึงก็จะบอกว่าถูกกลั่นแกล้ง นายกใช้อำนาจให้พ่อมาแจ้งความกูนู่นนี่นั่นพ่อใครใครก็รักลูกใครใครก็รักค่ะนะคะเรามีใครไปทำกับลูกมึงอย่างนี้ไปตัดต่อไปอะไรที่เขาเสียหายและที่สำคัญเลยก็คือมันเป็นการใส่ร้ายป้ายสีผู้นำประเทศมีผลนะคะต่อการที่จะถูกมอง ในเรื่องของภาพพจน์ของประเทศอันนี้มึงเคยคิดกันบ้างหรือเปล่า นะคะ เจ๊ปองลุดลุยพิสูจน์ทำเกินกว่าเหตุหรือไม่เอ้า เกินกว่าเหตุยังไง นะคะเขาเอาเขาเอาชุดหน่วยสวาท บุกเข้าไปกราดอาวุธแล้วก็เข้าไปล็อกคอมึงหรือไงควายเขาก็เข้าไปปกติป่ะ นะคะมึงไม่มีจรรยาบรรณมึงไม่มีจริยธรรมทำไมกล้าเรียกตัวเองว่าสื่อ ไอ้พวกอย่างเงี้ยฉันบอกว่าไม่รู้มันเอาความกล้าที่ไหนมาเรียกตัวเองว่าสื่อมันไม่ได้เป็นสื่อค่ะ มึงคือเสี้ยม อีพวกเปรต ชาติที่แล้วมึงเป็นเสียมหรือไงนะคะแซะเขาทุกวัน หรือชาติที่แล้วมึงเป็นจอบขุดอยู่นั่นน่ะขุดอะไรต่ออะไรขึ้นมาขุดจะเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องความเท็จทั้งนั้นเลยขุดหาพ่อมึง นะคะจะเล่นข่าวจะอะไรก็ว่ากันไปดิฉันบอกว่าทุกวันนี้มันมีเยอะแยะมากมายนะไม่ใช่ไม่มีมีเยอะมากๆด้วยบรรดา ไอ โอ ของฝ่ายตรงกันข้ามอีกนะที่มานู่นนี่นั่นแม้กระทั่งการไลฟ์สดของดิฉันไม่ว่าจะเป็นอยู่ใน TikTok หรือไหนก็ใน YouTube ก็ยังมีเลยนะคะแล้วก็หน้าเดิมๆเลยค่ะแล้วก็มาพูดมามาอะไรนู่นนี่แม่งโคตรว่าง ขนาดกูเนี่ยนะคะจะไลฟ์สดกูยังไม่ได้ไลฟ์ทุกวันเลยค่ะ ใช่ไหม ปักธงนะคะทิศทางไทยวันนี้เขากำลังเขากำลังต่อสู้นะฮะก็พูดง่ายๆว่าเขาก็มีการแบบว่าคำต่อคำนาทีเจ๊ปอง save ผู้ประกาศสนข The Critic ผนึกกำลังต่อต้านพ่อรัฐบาลคุกคามสื่อ <laughs> พ่อรัฐบาลคุกคามสื่อ มึงไปคุกคามเขาก่อนค่ะ แล้วคุกคามเขามาเป็นปีๆแล้วด้วย ขอโทษนะคะเป็นหาอะไรคะวันไหนไม่ได้ด่าเขาหรือพูดถึงเขานี่ก็คือไม่มีจะแดกหรือไง เออ อ่าคุณธนงใจดีสวัสดีค่ะนึก นะฮะเดี๋ยวดูกัน ทีนี้ กรณีของคุณธงชัยที่เป็นอาจารย์อาจงนักวิชาการนู่นนี่นั่นนะคะคืออย่างนี้ที่มาเรียกร้องเนี่ยนะคะ ดิฉันจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าการเรียกร้องให้คนออกจากคุกเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะแต่ดิฉันถามว่ารัฐบาลที่มาอย่างถูกต้องตามกฎหมายก็ต้องเคารพกฎหมาย รัฐบาลไม่มีหน้าที่ไปชี้บอกว่าปล่อยคนนั้นปล่อยคนนี้ ถูกต้องไหมคะ คือคุณจะมาเล่นเล่นเล่นแบบนี้ไม่ได้ พรรคเพื่อไทยกับคนเสื้อแดงเนี่ยเราสู้กันเคียงบ่าเคียงไหล่กันมาโดยตลอด และคนเสื้อแดงก็ไม่เคยไปบอกว่าเฮ้ยพรรคเพื่อไทยมึงต้องมาตอบแทนบุญคุณกูนะไม่มีอันนี้หมายดิฉันหมายถึงว่าเสื้อแดงจริงๆนะ ถ้ามึงไปแดกส้มมาแล้วมึงจะพูดยังไงก็เรื่องของมึงค่ะเพราะว่ามึงไม่ใช่เสื้อแดงอีกแล้ว นะคะ คือถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้เป็นแดงเพื่อไทยก็คือมึงไม่ใช่แล้วล่ะ มึงจะมาอ้างอะไรยังไงก็ได้มึงจะเคลมหรือมึงจะมาฉกเอาเสื้อแดงไปไว้กับพรรคอื่นที่เป็นสีอื่นเนี่ยมึงต้องเข้าใจว่ามึงไม่ใช่มึงต้องยอมรับนะฮะอย่ามาอ้างตัวเป็นคนเสื้อแดงและอย่ามาปกป้องอะไรให้คนเสื้อแดงเพราะคนเสื้อแดงเขาไม่ต้องการเขาไม่วอนมึงเข้าใจนะ การต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันมาก็คือเรื่องของการเรียกร้อง นะฮะความยุติธรรม สารตั้งต้นของคนที่เป็นเสื้อแดงก็คือเราเกลียดความอยุติธรรมเราเกลียดอะไรที่มันไม่เป็นธรรม และคนที่เรารักคนที่เราเลือกมากับมือเขาได้รับสิ่งนั้นเพราะฉะนั้นเราถึงออกมา แล้วพอออกมาเสร็จนะคะคนที่เรา เคารพหรือคนที่เรารักคนที่เราเลือกมาเนี่ยนะคะ เขาไม่ได้อยู่ในประเทศเขาอยู่ต่างประเทศเราก็เรียกร้องชุมนุมทุกครั้งเรียกร้องให้เขากลับมา เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าไม่ได้มีใครอยากจะไปไม่ได้มีใครคิดว่าตัวเองมีบุญคุณกับพรรคเพื่อไทยนะ นะแล้วคนเสื้อแดงก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะต้องไปทวงบุญคุณกับใคร เชื่อไหมคะว่าคนเสื้อแดงเขาไม่เคยคิดเลยค่ะว่าพรรคเพื่อไทยมาเป็นหนี้บุญคุณเขา และดิฉันก็เชื่อว่าส่วนใหญ่แล้วจะคิดเหมือนดิฉันถ้าคิดต่างจากนี้ไปมึงไม่ใช่แล้วค่ะ นะพิสูจน์กันได้ไม่ยากเสื้อแดงบางคน เขาออกไปต่อสู้เขาออกไปร่วมในการชุมนุมเนี่ยบางคนหมดเนื้อหมดตัวนะคะขายไร่ขายนานี่มีเรื่องจริงอันนี้จริง บางคนสูญเสียนะคะตำแหน่งหน้าที่การงาน เพราะถูกจับได้ว่ามาสนับสนุนฝั่งนี้ก็มี นะคะหรือหลายๆคนเนี่ยนะคะคือประกอบอาชีพอยู่ดีๆแล้วมามัวมัวแต่จะเรียกร้องประชาธิปไตยทิ้งงานทิ้งการนะคะเจ๊งไปก็มี คนเหล่านี้เขาเคยออกมาทวงบุญคุณไหมคะในขณะที่พวกมึงเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยมานั่งทวงเหย่งๆเนี่ยถามกูหรือยัง นะคะ ตอนนี้คนเสื้อแดงที่ติดคุกอยู่ที่ไปชุมนุมทางการเมืองเนี่ยนะมันน่าจะไม่เหลือแล้วยกเว้นแกนนำนะที่ติดคุกอยู่ที่พัทยา แต่คนเสื้อแดงจริงๆเนี่ยนะคะก็คือดิฉันบอกว่าเหลืออยู่คนเดียวก็คือคุณสมบัติทองย้อย ซึ่งคุณสมบัติทองย้อยนะคะในตอนที่มีการชุมนุมตอนนั้นก็ไปช่วย แต่พอถึงเวลานะคะก็กลายเป็นว่าไม่ช่วยเขา ช่วยแต่พวกเดียวกันเองหาว่าคุณสมบัติทองย้อยนั้นก็คือเป็นกาดของเสื้อแดง ก็ดูมันดีฮะ แล้วก็จะมากดดันเพื่อไทยก็มึงเป็นคนเรียกกันออกไปมึงเป็นคนอะไรกันต่อต่ออะไรนะจนคุณสมบัติเนี่ยนะคะเขาก็คือพูดง่ายๆว่าเออไม่เอาก็ได้ อันนี้ต้องบอกเลยนะครับบอกว่าจริงๆเนี่ย คุณสมบัติทองย้อยเนี่ยเขาเคยร่วมชุมนุมกับพวกมันด้วยซ้ำไปเคยไปดูแลพวกมันแล้วด้วย อีกคนหนึ่งก็คือคุณอัญชันทนายอานนท์และอีกคนก็คือทนายอานนท์ซึ่งเป็นคดีหนึ่งหนึ่งสอง แล้วถามว่าเพื่อไทยเนี่ยจะเอาคนออกมาจากคุกได้เหรอคะ ก็พวกมึงก็พูดกันเองว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยจะต้องถูกต้องเรียกร้องความเป็นธรรมเรียกร้องความยุติธรรมในขณะเดียวกันเนี่ยจะให้ไปเอาอะไรออกมา ก็เคารพกฎหมายไม่ใช่เหรออยู่ชั้นสิบสี่ป่วยทิพย์ยังไม่ยอมเลยจะต้องเอาเข้าไปพูดในสภาจะต้องฟาดกันให้ตาย ยินถามว่าถ้ามันเอาได้ป่านนี้เป็นปีๆแล้วป่านนี้ทักษิณก็ต้องโดนอะไรบ้างแล้วกรณีชั้นสิบสี่อ่ะมึงก็รู้ดีอยู่แล้วว่าเอาไม่ได้ ถ้าจะผิดกฎหมายก็คือคุณทำผิดกฎหมายแต่ว่ากรณีชั้นสิบสี่มันไม่ได้มีตรงไหนที่ผิดกฎหมายไงผิดใจมึงไง มึงก็มโนว่าเขาจะทุบจะทิพอะไรมึงก็มโนทิพจ้ะ หาหลักฐานหาอะไรก็ไม่มี ไปขอหลักฐานมึงเป็นใคร นะคะคนที่จะขอเวชระเบียนหรือขออะไรได้ก็จะต้องเป็นญาติเขา หรือถ้าหากว่าจะขอได้จริงๆมึงก็ต้องไปขออำนาจศาลให้สั่ง ถึงจะไปขอได้ ถ้ามึงไปขอแล้วมีเจ้าหน้าที่คนไหนให้มึงเจ้าหน้าที่คนนั้นก็สอบผิดกฎหมายถ้าเป็นข้าราชการก็โดนหนึ่งห้าเจ็ดเต็มๆมึงก็คิดกันแค่นี้เพราะฉะนั้นมึงถึงปลุกกระแสปั่นกันนู่นนี่นั่น เพราะรู้อยู่แล้วว่าเอาเขาไม่ได้เอาเอาทักษิณไม่ได้ไม่เป็นไรไอ้พวกข้าราชการพวกนี้ต้องโดนและข้าราชการพวกนี้ไม่ได้เป็นคนสองคนเป็นกระบวนการเป็นองค์กรเป็นนู่นเป็นนี่มึงคิดว่าเขาจะยอมเหรอคะ ล่าสุดนี้มาบอกว่าอู้สภาทนายความแพทยสภาจะเอาด้วยเอาด้วยเรื่องอะไร <laughs> ถ้าเอาด้วยไม่ยาวมาถึงป่านนี้แล้วค่ะ แล้วถามบอกว่าทำไมทักษิณวันนี้ไปกินอะไรมาทำไมถึงไล่ฟ้องคนนู้นคนนี้ มึงก็ต้องไปดูค่ะว่าพวกมึงทำอะไรกันไว้ มึงนั่งอยู่บ้านเฉยๆนะคะไม่มีใครว่าอะไร แต่มาทำแบบนี้ที่ฉันถามว่าใครจะไปยอมมึง นี่คือนี่คืออะไรที่ฉันบอกว่าจำเอาไว้เลยนะคะ นะจะพูดอย่างนี้ ที่เห็นเนี่ยนะคะเป็นน้ำจิ้ม ตัวตึงๆอีกหลายๆคนนะคะที่ฉันบอกว่าเขาไม่เอาไว้ เพราะว่าน้องสาวเขามาเนี่ยนะคะมาแก้ไขไม่แก้แค้นมึงก็เล่นจนเขาเห็นไหมคะ วันนี้เขาบอกวันนี้ที่ฉันพูดเลยนะคะอันนี้เท่าที่ดิฉันดูนะคะ เขาแก้ไข แต่ในขณะเดียวกัน